หนู แค่ได้ยินชื่อก็อยากจะหนีแล้วล่ะครับ หนูเป็นส่วนหนึ่งของพาหะนำโรคต่างๆ มากกว่า 35 โรค แน่นอนว่าพวกมันปรากฏอยู่ทุกที่ ที่ไหนมีอาหาร ที่นั่นต้องมีหนู และสองสิ่งนี้เป็นของคู่กัน แต่ถ้าหนูที่ใครๆก็รังเกียจกลับมาทำอาหารให้พวกคุณกินล่ะครับ คุณจะอยากกินมันหรือไม่ แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ หากคุณได้ดู ratatouille ผลงานชิ้นโบแดงของค่าย disney ผมมั่นใจว่าพวกคุณคงเคยได้ยินคำพูดคำนี้นะครับ
ผมไม่คิดว่าทุกคนทำอาหารได้
ไม่ใช่แหละ
ใครๆก็ทำอาหารได้ แต่คนใจกล้าเท่านั้น อาหารถึงอร่อยล้ำ
ไม่ว่าใครก็สามารถทำอาหารได้ กล่าวโดยเชฟออกุส gusteau สุดยอดเชฟแห่งปารีส แต่หากเชฟที่ถูกกล่าวว่าเป็น master ไม่ได้เก่งอย่างที่ในหนังเล่าล่ะครับ เราจะมาเปิดทฤษฎีที่ว่าออกุส gusteau ถูกควบคุมโดยเชฟตัวน้อยกันดีกว่า ก่อนจะไปเริ่มกัน ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เมื่อเชฟ gusteau ถูกควบคุมโดยหนู เหมือนกับที่ลิงกวินี่ทำงานร่วมกับ remy โดย gusteau เป็นเชฟอายุน้อยที่มีชื่อเสียง รวมไปถึงมีร้านอาหารที่ได้ตั้ง 5 ดาวกันเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายเขาเสียชีวิตลงหลังจากที่ร้านอาหารของเขาถูกวิจารณ์อย่างหนักในเชิงลบ โดยหนังได้เชิดชูว่า gusteau เป็นสุดยอดเชฟ และเป็นไอดอลของใครหลายๆคน แม้กระทั่งหนูอย่าง remy แต่ถ้าคุณได้ลองสังเกตดูดีๆล่ะครับ ความคิดคุณอาจจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โดย gusteau นั้นถูกนำไปขึ้นปกนิตยสารต่างๆ มากมาย เหมือนในฉากแรกของเรื่อง เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน คุณเห็นอะไรหรือไม่ ถ้าลองซูมดูดีๆ จะเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงหัวของเขานะครับ หรือว่ามันคือหนูกันล่ะ และลองดูในนิตยสารอื่นๆ เขาจะสวมหมวกอยู่ตลอดเวลา และสีหน้าของเขาดูมีความสุขมาก แต่เล่มนี้กลับต่างออกไป สีหน้าเขาดูตกใจและวิตกกังวล หรือว่าเขาจะโป๊แตกแล้วล่ะครับ และนี่อาจจะเป็นสาเหตุการตายจริงๆของเขาก็ได้ โดยในหนังได้บอกว่าสาเหตุการตายนั้นมาจากการถูกวิจารณ์อย่างหนักในเชิงลบ และร้านอาหารถูกลดดาวอีกด้วย ทำให้เขาเครียดและเสียชีวิตลง แต่ความเป็นจริงนั้นอาจมีเงื่อนงำมากกว่านี้ ซึ่งมันเกิดจากการที่เขาได้สูญเสียหนูตัวน้อยอันเป็นที่รักของเขาไป หลังจากนั้นนักวิจารณ์แอนทอนอีโกได้รับฉายาว่า The Grim Eater หรือเรียกว่ายมทูตนักชิม ชื่อโคตรเท่ได้มาชิมอาหารที่เขาทำ ปรากฏว่ารสชาตินั้นบรมห่วย เพราะขาดหนูตัวน้อยคอยช่วยเหลือเลยได้เสียงวิจารณ์ในเชิงลบอย่างหนัก ทำให้เขาไม่สามารถแบกรับชื่อเสียงของร้านและผลงานที่หนูได้สร้างขึ้นอีกต่อไป จึงยอมตรอมใจตายไปเลยก็เป็นได้ ถ้าหากใครอยากได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass T Store โดยทฤษฎีนี้น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณได้เห็นฉากที่เชฟสกินเนอร์หรือไอตัวร้ายนั่นแหละครับ อนุญาตให้ทนายของเขาเอาเส้นผมที่หมวกของ gusteau ไปตรวจสอบ DNA ว่าลิงกุนี่เป็นลูกของ gusteau จริงหรือไม่ และไม่ต้องสืบเลยล่ะครับ ว่าเขากลัวที่ลิงกุนี่จะฮุบมรดกทั้งหมดที่ควรตกเป็นของเขา หลังจากพินัยกรรมหมดอายุ และเมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วปรากฏว่ามันคือขนของหนู
การทดสอบที่ส่งมาครั้งแรกนะมันเป็น ขนของหนู
ส่วน DNA ของลิงกุนี่นั้นเหมือนในเรื่องเชฟสกินเนอร์ไม่ได้ให้เส้นผม หรือหมวกของลิงกุนี่เพื่อนำไปตรวจสอบ DNA เลยนะครับ แต่สันนิษฐานได้ว่าเขานำน้ำลายของลิงกุนี่ในตอนที่พวกเขาดื่มไวน์ด้วยกันไปตรวจ ดังนั้นจึงยืนยันได้ว่าขนหนูนั้นมาจากหมวกของ gusteau จริงๆ และเรื่องราวมันชักจะเหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่าง remy กับลิงกุนี่แล้วละสิครับ ผมว่าเพื่อนๆคงสงสัยกันละสิเชฟตัวน้อยที่ทำงานกับ gusteau นั้นเป็นใคร โดยสิ่งที่เป็นไปได้นั้นอาจจะเป็นแม่ของ remy ก็ได้นะครับ โดยในเรื่องนั้นมีช่องโหว่ นั่นก็คือเราจะไม่เคยได้เห็นตัวตนของแม่ remy เลย เห็นแค่พ่อของเขาที่มักจะกลัวมนุษย์ และกับดักที่มนุษย์สร้างขึ้น เขาอาจจะฝังใจเพราะแม่ของ remy อาจมีจุดจบมาจากสิ่งเหล่านี้ และอีกข้อสังเกตหนึ่งก็ที่ remy นั้นมีพรสวรรค์ อาจจะมาจากฝั่งแม่ก็ได้นะครับ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวคงมีคนตั้งคำถามแล้วแหละว่าทำไม remy ถึงมาอยู่นอกเมืองกับพ่อและฝูงของเขา เรื่องมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ โดยที่ gusteau นั้นไปเจอแม่ของ remy ในครัว และเห็นถึงพรสวรรค์ของเธอ เลยเก็บมาทำงานด้วยกัน เหมือนในฉากต้นที่ลิงกุนี่เจอกับ remy นั่นแหละ หลังจากนั้นเธอได้ไปพบรักกับพ่อของ remy และมีลูกด้วยกัน ต่อมาเธอได้เสียชีวิตจากน้ำมือของมนุษย์ทำให้พ่อของ remy นั้นเศร้าอย่างหนักและฝังใจกับเรื่องนี้ เลยย้ายครอบครัวให้ห่างจากมนุษย์ไปยังนอกเมือง เพื่อจะได้ไม่ต้องสูญเสียสมาชิกตัวอื่นๆไป เหมือนที่เสียแม่ของ remy ไปอีก โดยหลักฐานที่เห็นได้ชัดก็คือเรือของพวกเขาที่จอดเทียบท่าแปลว่าต้องเคยมีการย้ายถิ่นฐานมาก่อนแน่นอน แล้วไอ้คำพูดที่ติดหูอย่างไม่ว่าใครก็สามารถทำอาหารได้จาก gusteau นั้น เขาอาจจะสื่อว่าใครในที่นี้อาจจะเป็นขนาดของเขาหรือสายพันธุ์อื่นๆก็ได้ อย่างเช่น หนูนั่นแหละครับ
หนู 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 หนู
หนูเหรอ
ใช่
จบแล้วนะครับสำหรับทฤษฎีนี้ อย่างไรก็ตามทั้งหมดเป็นแค่ทฤษฎีที่แฟนๆต่างคิดขึ้น อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับทฤษฎีที่ว่าแม่ของ remy ควบคุม gusteau อยู่ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ และถ้าหากชอบก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป See you next time.